ให้กับนายตำรวจของสถานีตำรวจภูธรอำเภอท่าปลาแล้วก็มายกทีมระหว่างบุญลานนา muaythai กับโรงเรียนกีฬาลำปางมาค่ายใหญ่ค่ายดังค่ายฮอตมาเจอกันครับ แล้วก็ที่สำคัญคู่เอกครับเพชรลุ่งเพชรนาคาเจอกับลุ่งนิรันดร์สอพลายดำอ้าวสุกหน้าสุกหน้าครับที่อุตรดิตถ์นัดดีนัดดีนัดโตครับโดยจ่าตุแล้วก็เสียรถเพชรนาคาครับ
เอาละครับยกสามเริ่มขึ้นมาได้นี่เกมเดือดเลยนะครับเดินขยับเดินเบียดเข้าไป โอ้แหลมโพในนี่เห็นแล้วนะครับเวลาล็อกนี่เหนียวแน่นเหลือเกินต้องใช้หมัดโอ้ยเอาละครับมีศอกงัดมาด้วยเอาขวางขวางแล้วก็ตีสวยเหมือนกันนะครับไม่ยอมง่ายๆมังกรเพชร
ถือว่าเป็นจ่าฝูงทั้งคู่นะครับในพิกัดหนึ่งร้อยห้าครับนอกนอกกับในอ้าวกางเกงสีแดงนี่ในอยู่แล้วแต่ว่านอกนี่เป็นของน้ำเงินครับใครจะชกในเกมของตัวเองได้ดีกว่ากันครับ ยัดเข้าไปครับมังกรเพชรมังกรเพชรพยายามจะขวางขวางได้ไหมขวางได้ไหมตีได้ไหมกรรมการเล็งอยู่เล็งอยู่ถ้าออกอาวุธไม่ได้ต้องแยกหักล้มไปเลยครับ
โอ้โหนี่ครับไม่มีใครยอมใครจริงๆครับมาศักดิ์ศรีมันค้ำคอ นี่ครับแหลมโพสไตล์เขาอยู่แล้วครับมาเดินเบียดเดินติดเข้าไป อ่ามีแข้งนำไปก่อนแต่ว่าเดี๋ยวดูครับซ้ายท่อนสูงซ้ายท่อนสูงมังกรเพชรมามาจากยโสเลยอือหืออ่ะอาจารย์ชัยยุทธแยกแกะออกมาก่อนไม่สนจะวิ่งเข้าไปอย่างเดียวเลยครับแหลมโพ
เรียกว่าต้องชนอย่างเดียวชวนทะเลาะนะครับเบียดเข้าไปปล้ำในรู้นะครับว่าในนี่ได้เปรียบแน่มังกรเพชรก็ไม่ยอมมีแข้งซ้ายหมัดซ้ายแล้วก็ศอกสลับอยู่มาดูวงในดูจังหวะการขวางนะครับโอ้ก็ขวางได้ดีนะครับชุดนี้ทำให้แหลมโพก็ยังตีได้ไม่ถนัดแต่ยังคงเดินเบียดตลอดครับ
โอ้คู่นี้นี่แม่บีบหัวใจครับอ้าวอ้าววงในเริ่มจะสู้แล้วนะครับมังกรเพชรยัดขึ้นไปตี อ่าตีกันไปตีกันมาครับนัวเนียนัวเนียกันอยู่วัดกันที่ความแข็งแกร่งกันหน่อยครับ
โอ้โหนี่ครับมาโอ้กำปั้นก็มาเขาก็มีโอ้ยนี่ครับโอ้ยบัตรซ้ายก็รู้รู้ นี่ครับมาเดี๋ยวต้องดูนี่ศอกมาอีกแล้วครับโอ้โหฝ่ายน้ำเงินมังกรเพชรมาไฟที่แล้วมีศอกพลิกเกมนะครับเดี๋ยวไฟนี้เดี๋ยวต้องดูครับโอ้โหแต่ว่าแหลมโพมาดุเหลือเกินพี่อาลี
โอ้โหแข้งซ้ายนะครับคอยออกจังหวะสวยๆเลยนะครับมังกรเพชรเริ่มจะทำงานได้ดีนะครับแข้งซ้าย แหลมโพนี่ต้องเบียดเข้าใส่กระโจนเข้าใส่มีแข้งขวานำไปก่อนเราจับปล้ำในมาแล้วครับแข้งขวาก็ทำได้ดีเหมือนกันแหลมโพไม่ยอมเสียเปรียบนะครับมาชิงนอกกันดูมังกรเพชรขยับ ดูว่าซ้ายจะออกได้หรือเปล่านะครับจังหวะนี้เบียดเข้าไปช้าๆนี่แหลมโพถึงตัวทันทีครับ
อ่ะบีบหัวใจครับอ่าเดินอ้าวทีบโอ้ทีบล้มทั้งยืนเลยครับอ้าวยังยังเดินอยู่แม่ดูดูช้าลงไปนะครับอ่าดูช้าลงไปมา หมดยกก่อนครับพักก่อนแป๊บเดียวครับ
สิบสี่ กันยายนนี้ศึกวันศาสตร์เดือนสิบเพชรยินดีสัญจรบวกสภูมิพัฒน์ที่สนามมวยภูมิพัฒน์สเตเดียมนะครับตรง ข้ามกับเซ็นทรัลพลาซ่าจังหวัดนครศรีธรรมราชมาพี่เปิ้ลนครฝากมาเชิญครับเชิญครับพี่น้องชาวภาคใต้แต่ว่าตอนนี้บนเวทีโอ้โหมายังเดินไม่หยุดเลยครับไฟแดง
เอาละครับพยายามเบียดตลอดเหมือนเดิมเลยนะครับชกถูกทรงนะครับไปคุยเล่นจังหวะฝีมือกับมังกรเพชรนี่ก็จะเหนื่อยมังกรเพชรยกนี้ก็ออกมามีลูกขวางลูกแทงสู้เหมือนกันแต่ดูว่าเรี่ยวแรงนั้นก็โอ้โหจะลดหายไปพอสมควรนะครับโดนลูกถีบเข้าไปในช่วงปลายยกที่สามครับ
เอาเอาหมัดหมัดครับอ่าแล้วก็แหลมโพนี่แม่แกเดินไม่หยุดนะครับไม่ไม่ไม่อยากจะโดนซ้ายครับเพราะว่าซ้ายของมังกรเพชรนี่หนักทั้งแถบอ่าในครับแข้งขวามาเหลืออีกแล้วครับนี่แหละครับอ่าโอ้โหเททิ้งเททิ้งไปดื้อๆเลยครับ
โอ้โหอ้าวไม่สนว่ากันต่อมาฝ่ายน้ำเงินมังกรเพชรมาซ้ายต้องจัดขึ้นอีกนิดนึงต้องสกัดการเดินของแหลมโพให้ได้ครับ โอ้โหนี่ครับ มาแกไม่ได้เข่าอย่างเดียวมามีจิ้มหมัดมาก่อนมีออกแข้งมาก่อนโอ้นี่ครับมังกรเพชรมาต้องเบิ้ลแข้งซ้ายเร็วหน่อยเร็วขึ้นอีกนิดนึงโอ้ถ้าเบิ้ลช้านี่สกัดไม่อยู่ครับพี่อาลี
โอ้โหเพราะว่ามีแข้งขวานำมาก่อนด้วยนะครับแต่ละดอกนี่ก็เน้นๆทุกดอกแหลมโพออกแข้งขวาหมัดขวาแล้วก็ปล้ำในมังกรเพชรพยายามจะสาดซ้ายนะครับอาศัยจังหวะแต่โดนถึงตัวอีกแล้วนะครับโอ้ไม่ยอมห่างตัวเลยครับเบียดเข้าไปปล้ำใน ล็อกเอาไว้มัดเอาไว้เลยครับ
อ่าปิดช่องไฟเลยนะครับไม่อยากจะอยู่ห่างครับแหลมโพอ่าติดอีกแล้วครับพอติดแบบนี้ดูครับโอ้โห แกล็อกแกหักคอมาเลยครับหักคอจิ้มน้ำพริกเลยครับแบบนี้พี่บอล
แต่ว่าให้ข้อมูลบางท่านอาจจะยังไม่ทราบเคยเจอกันมาครั้งหนึ่งไฟที่แล้วรูปเกมลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ครับแต่ว่าน้ำเงินครับมามีศอกพลิกเกมเพราะว่าไฟแดงนี่แหม่เดินเร็วเดินเร็วแต่ว่าน้ำเงินแกรอบวกศอกอยู่เนี่ยแหละครับมาเดี๋ยวต้องดูว่าไฟนี้จะมีเหมือนคราวที่แล้วหรือเปล่าครับพี่ลี
เอาละครับทีมงานนั้น บอกแล้วนะครับว่าทั้งหมัดทั้งศอกนะครับเดินเข้าไปต่อยหมัดอย่างเดียวดูว่าจะทำได้หรือเปล่าแหลมโพนี่โอ้โหออกมาคุมเกมชกในเกมตั้งรับดูครับเอาละครับเดี๋ยวสนุกแน่นะครับเดินนี่ทำได้ดีนะครับมาชกตั้งรับนี่จะเปิดโอกาสให้มังกรเพชรนี่ได้ออกแข้งซ้ายหมัดซ้ายได้ถนัดแล้วครับ
อ่าเวียงไปครับเวียงไปครับมาแต่เจอนี่แหละครับ รวบไว้เลยครับแล้วก็เรียนย้ำนะครับว่าในวันเสาร์นี้ครับศึกวันศาสตร์เดือนสิบนะครับเพชรยินดีสัญจรบวกสภูมิพัฒน์นะครับที่เวทีมวยภูมิพัฒน์สเตเดียมเนี่ยนะครับคู่มวยต้องบอกว่าแน่นเอียดเลยนะครับแล้วพี่เปิ้ลนครแจ้งมานะครับว่าเหมือนศึกเพชรยินดียกไปที่นั่นเลยครับมีดีเจไปด้วยครับ
โอ้โห นี่ครับนอกจากมวยสุดมันสุดยิ่งใหญ่แล้ว โอ้โหเดี๋ยวต้องติดตามนะครับ นครศรีธรรมราชเพิ่มเติมมาครับ แม่ไม้ muaythai โดยเจเจปอไก่ชนเตะก้านคอให้ หนึ่งหมื่น บาท ศอกกลับเข่าลอยมอบให้ สองหมื่น บาท จระเข้ฟาดหางรับไปเลย สามหมื่น บาท และที่สำคัญครับ ในวันอาทิตย์ที่สองตุลาคมนี้ครับอาทิตย์ที่สองตุลาคมนี้ท่านใดมีไก่ชนดีๆนี่ไปเจอกันได้ครับที่ เจ เจ ปอไก่ชนบ้านท่าลี่กุมภาวาปีอุดรธานีครับอ่ะไปเจอกันนะครับอาทิตย์ที่สองตุลาคมนี้โดยคุณจิ้นเจเจต้องขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกสุดท้ายนะครับออกมานี่เดินต่อยหมัดฟันศอกอย่างเดียว เป็นคำตอบสุดท้ายแล้วนะครับเอามาดูว่าแหลมโพพยายามจะมัดเผาเวลานะครับไม่ยอมให้ มังกรเพชรนี่ออกหมัดออกศอกได้ถนัด ก็ยังต้องเดินนะครับเบียดเข้าไปทีมงานนี่บอกให้ต่อยหมัดอย่างเดียว
หน้าวงในแกล็อกน่ากลัวนะครับอ่าศอกกับหมัดศอกกับหมัดครับ ตอนนี้ของดีจากยโสธรงัดมาไหมครับโดนไม่โดนครับอ่าไม่ต้องคิดอะไรเยอะแล้วนะครับเหวี่ยงไปเหวี่ยงไปมาแต่ว่านี่ครับ ถีบแล้วก็มียับทำลายจังหวะด้วยนะครับแหลมโพ
โอ้โหอ่ะตอนนี้ เล่นเกมแล้วทำท่าได้ลุ้นได้เชียร์ได้เสียวครับอือหือแต่ว่า <laughs> โอ้โหมือเหนียวจริงๆเจ้าแหลมโพ มาไฟนี้ไฟแตกหัก อือหือเดี๋ยวต้องดูครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย มารัดไว้รัดไว้รวบไว้แหลมโพมาเรียกว่าไม่ประมาทเลยครับพี่อาลี
มาถึงตอนนี้นี่เป็นงานหนักของมังกรเพชรแล้วนะครับเดินไม่ได้นะครับต้องวิ่งเข้าใส่แล้ว ทั้งหมัดทั้งศอกโอ้โหดูแหลมโพ วงในนี่ก็เหนียวนึบนะครับวงนอกนี่ มาโชว์แล้วนะครับยกสุดท้ายมีลูกถีบมีหมัดหน้าคอยแย่แล้วก็วนไปรอบๆเวทีไม่ยอมเป็นเป้านิ่งมังกรเพชรก็มีหมัดซ้ายอ๋อพอเข้าไปก็โดนล็อกเอาไว้อีกนะครับทำอะไรได้ไม่ถนัดแล้วนะครับมาถึงตอนนี้
อ่ะนี่ครับมาซ้ายซ้ายซ้ายจากยะโสซ้ายจากยะโสโอ้โหแต่ว่าแหลมโพโอ้โหตอนนี้มาเป็นมวยฝีมือก็ได้ครับมาจังหวะสวยเลยครับแหลมโพ โอ้ตอนนี้อ่ะนี่ครับมวยฝีมือต้องมาลุกไล่บ้างมาโอ้โหแหมเมื่อกี้ งัดขึ้นไปนี่ถ้าโดนนี่น่าจะลุ้นได้นับเป็นอย่างน้อยเลยครับ
แต่ดูแล้วมาถึงตอนนี้แล้วนะครับ แหลมโพนี่จะมั่นอกมั่นใจอาศัยดูหมัดหน้านี่คอยแย่ทำลายจังหวะไปเรื่อยแล้วก็การก็ไม่ตกด้วยนะครับไม่ประมาทเลย ไม่สนมังกรเพชรก็ยังมีเวลาเหลือนะครับอีกครึ่งนาทีให้ได้ลุ้น กับเข็มขัดแชมป์รุ่นหนึ่งร้อยห้าปอนด์เวทีมวยราชดำเนินเอาต้องพยายามฮึดนะครับดูแหลมโพเบียด โอ้ดูตั้งรับมังกรเพชรเบียดเข้าไปก็ยังทำอะไรไม่ถนัดนี่นะครับมีศอกสลับด้วยโอ้โหวันนี้ถือว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดสวยเลยครับ
โหเบื่อเลยครับมังกรเพชร มาแกพยายามเต็มที่แล้วครับแต่ว่า อึดอัดครับ มันจังหวะจะทำก็ทำไม่ได้ครับไม่ได้ดั่งใจเลยครับโอ้โหนี่ครับ แต่ว่าหมดยกครับหมดยกสุดท้ายเดี๋ยวจะรู้กันแล้วครับใครจะเป็นจ่าฝูงนะครับในรุ่นหนึ่งร้อยห้าปอนด์ของสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินนี่ครับครบยกแล้วก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมครับโอ้นี่ครับผลงานบนเวทียอดเยี่ยมด้วยกันทั้งคู่ นี่ครับกรรมการท่านก็ไปรับใบให้คะแนนกับกรรมการด้านล่างทั้งสามท่านและคู่นี้เป็นการชิงตำแหน่งแชมเปี้ยนกันนะครับเดี๋ยวจะมอบใบคะแนนให้กับท่านกรรมการสักขีพยานด้านล่างเพื่อรวบรวมคะแนนตอนนี้อดใจรอนิดเดียวครับเข็มขัดแชมป์เส้นสำคัญยิ่งใหญ่จริงๆครับเข็มขัดแชมเปี้ยนของสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินจะไปที่ไหนครับ ตอนนี้ท่านพิธีกรบนเวที ก็เนี่ยครับ standby แล้วครับรอประกาศ ผลการให้คะแนนครับของคู่รองคู่เอกประจำค่ำคืนวันนี้ครับ ระหว่างรอก็รับฟังเพลงเพราะๆก่อนครับ นี่ครับโอ้วันนี้สุดยอดยอดเยี่ยมด้วยกันครับทั้งแหลมโพแล้วก็มังกรเพชร
รอการรวบรวมคะแนนทั้งทั้งแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าคู่นี้นี่มีเข็มขัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์ของสนามมวยราชดำเนินที่ว่างเป็นเดิมพันครับก็ถือว่าทั้งคู่ทำหน้าที่ได้สมศักดิ์ศรีเลยนะครับ
เอาละครับนี่ก็เป็นการแข่งขันชิงแชมเปี้ยนนะครับรุ่นมินิฟลายเวทนะครับของเวทีมวยราชดำเนินตอนนี้ผลคะแนนก็มาถึงแล้วครับ
ใบให้คะแนนอยู่ในมือผมแล้วนะครับ กรรมการท่านแรกครับกรรมการจิรศิลป์ศิละรัศกุลนะครับ ให้แดงห้าสิบน้ำเงินสี่สิบเจ็ดครับ กรรมการท่านที่สองนะครับกรรมการธงชัยกิจดำรงวินิตกุลครับ ให้แดงห้าสิบน้ำเงินสี่สิบเจ็ดครับ และก็กรรมการท่านสุดท้ายนะครับกรรมการสัตราสุภาไสยครับ มองไปในทิศทางเดียวกันนะครับให้แดงห้าสิบแล้วก็น้ำเงินสี่สิบเจ็ดครับแชมเปี้ยนหนึ่งร้อยห้าปอนด์ของสนามมวยราชดำเนินคนใหม่ครับแหลมโพธิ์ ศิษย์คุณวสันต์ครับ
Ladies and gentlemen, the new champion แหลมโพธิ์ ศิษย์คุณวสันต์.